สวัสดีค่ะพบกับเบลล่านะคะ วันนี้เราจะมาจัด เอ้ย วันนี้เราจะมาทำให้แบบให้เพื่อนๆทายนะคะว่า กุชชี่ที่เบลมีอยู่ทั้งสามตัวนั้น ชื่ออะไรมั่งและหนึ่งสองสามเพื่อนๆก็ทายเอานะว่าชื่ออะไรมั่งไปดูอันดับแรกกันเลย อันแรกก็จะเป็น เราก็ค่อยเฉลยคลิปหน้านะคะ คอนโซลของนางไม่มีนะคะ ก็มีอยู่แหละแต่ไม่ค่อยมาไม่ค่อย ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะ เราจะทำแค่หนึ่งนาทีสองนาทีนะคะ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราไม่ค่อยเอาออกมาเพราะว่าเรากลัวมันพัง เพราะว่าคลิปนั้นที่แบบมีตำหนิสกุเชียคือแบบเพิ่ม ขอประทานอภัยค่ะ มันเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เลยใส่สีดำ แล้วมันก็ไม่มี ก็ตัวนี้อย่าลืมนะ มันมีสองชื่อนะ อ่ะ ลืมบอก ตัวนี้มีสองชื่อ ตัวนี้มีสอง สองชื่อ และไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ชอบมากไปดูเลย ก็จะเป็นตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ตำหนิโหดมาก คือแบบ เพิ่งไปซื้อเมื่อวานอ่ะ แล้วมันตำหนิโหดมากแก โอ้ย อันนี้ขอเอาออกมาให้ดูนะ คือ อย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยเธอ เราใช้เล็บจิกอย่างเงี้ย บีบอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นนะแก ดูให้ดีนะ โอ้ my god ก็ตัวนี้มีสองชื่อด้วยกันเนาะ เราก็จะเฉลยคลิปหน้าเนาะ ขอปิดก่อนนะ อ่า เอาสามนาทีเลยแล้วกัน สวัสดีขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบล และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกริ้งนะคะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะทายมาด้วยนะ อ่ะ บอกแล้ว สองชื่อ สองชื่อ สองชื่อทั้งหมดนี้มีสองชื่อหมดเลย บา ย